นะครับ วันนี้จะมาจะมาเปลี่ยนเป็นตัวยึดกับขากระจกนะครับอ่าตัวนี้นะ ซึ่งตัวอุปกรณ์ยึดของผมมันมีมันมีสองแบบนะครับ ตัวยึดกับแฮนด์หรือบาร์นะครับ นะสำหรับ เวฟ หรือ Honda Dream เพื่อนๆที่ไม่มีแฮนด์เหมือนของฟีโน่เหมือนของ Big Bike อ่ะเราสามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ อ่าแต่วันนี้ผมมีผมมีผมมีบาร์แต่วันนี้ผมจะเปลี่ยนนะครับ จะเปลี่ยนเป็นตัวยึดกับขากระจกอ่าเดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับมาเลย อันนี้จะเป็นตัวยึดนะครับ มันจะมีรูสำหรับให้น็อตยึดนะแล้วด้านในในซองจะมีน็อตให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องทำเกลียวนะเพราะตัวนี้ยังไม่มีเกลียวนะครับ ใช้สกรูเกลียวปล่อยทำเกลียวก่อนนะเวลาเรายึดแต่มันจะได้ สะดวกนะครับ ทำเกลียวก่อน นี่พอได้แล้วเราก็ออกนะครับทำทั้งสองฝั่งเลยนะ เวลาเวลาเราเอาแผ่นเหล็กมาใส่มันจะได้ง่ายนะครับ อ่าได้แล้วก็หมุนออกนะครับ โอเค เราเอาแผ่นเหล็กนะครับ มาวางลักษณะแบบนี้นะครับ นี่มันจะมันจะเข้ากันได้พอดีนะครับ วางแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็เอาน็อตมาใส่ ซึ่งเราได้ทำทำเกลียวไว้แล้วเมื่อกี้นี่แล้วก็ ขันอัดเข้าไปนะครับ ทั้งสองตัวเลย ซึ่งน็อตอ่ะผมให้ไปสามตัวนะครับทำไมให้ไปสามตัวนะกันมันหายไงมันร่วง หรือบางทีเราใช้ไปแล้วเนี่ยเกลียวมันเสียนะ อ่าทีนี้เราขันขันได้สนิทแล้วนะครับขันสนิทแล้วมันจะเป็นแบบนี้แล้วมันจะแน่นเลยนะครับทีนี้เราก็เอามาใส่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมถอดตัวนี้ออกนะครับ พอเราถอดถอดบาร์ตัวเดิมออกแล้วเราก็เอาตัวนี้มาใส่นะครับ หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปนะครับ พอได้เสร็จเราก็ล็อกนะครับ ส่วนกระจกเดี๋ยวเราก็ตั้งอีกทีนะครับแต่ผมดูแล้วมุมนี้มันมันได้นะ ล็อกล็อกให้แน่นนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับยึดกับตัวขากระจกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนะครับมาดูฝั่งนี้ นะครับพอยึดไปแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะสำหรับยึดกับขากระจก นะครับ ใช้ได้สองแบบนะครับ นี่ อ่าต่อไปมา ปิดใช้งานได้นะครับ นะครับ ใช้ได้เลยนะ ถ้าไม่มีแฮนด์เนี่ยไม่มีแฮนด์เหมือนฟีโน่เหมือนบิ๊กไบค์ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าทางทางร้านเขามีอุปกรณ์ยึดให้สองแบบนะครับ ทีนี้เอาสายชาร์จมาเสียบได้เลยนะครับ ก็เสียบชาร์จได้เหมือนเดิมนะ สายก็ใช้สายทั่วไปของเพื่อนๆนะมาเสียบได้เลย นี่นะครับ สถานะด้านบนใช่ไหมครับ โชว์ว่ากำลังชาร์จอยู่นะครับ นี่เลย สายวิ่งงานนะครับ หรือเพื่อนๆเจอปัญหาเรื่องแบตหมดเร็วนะครับ สามารถเอาไปติดตั้งได้เลยนะครับ ติดตั้งง่ายนะ มันสามารถใช้ได้กับรถทุกรุ่น นะครับ สามารถกดสั่งที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ ผมมีลิงก์ตะกร้าอยู่ด้านล่างนะครับ กดได้เลย เหตุการณ์ตรงนี้ฝนตกก็ใช้ได้นะ ตัวนี้มันกันน้ำได้ด้วยนะครับ โอเคเรียบร้อย